ไข่นะคะ
คือไข่คือ
วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะลูก
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์ค่ะ
ยา เดี๋ยวนะ
เอาลูกปลาไปดูดิจริงอะ
อ่ะทาราบีบเปลือกไข่ใส่ ให้ละเอียดละเอียดนะ
เอ๊ะขี้เดียจ
ไม่ได้ขี้เดียด หนูลงมาถ่ายใกล้ๆสิลูก
มาถ่ายตรงนี้
เออ กี่ฟองแล้ว
2 1แล้ว
เพราะว่าเปลือกไข่จะทำให้สีสวยขึ้น มีอะไรเนี่ย มีแคลเซียมด้วยนะลูก
กินได้เหรอ
อันนี้เราใช้ใน
เดี๋ยวมันบาดปาก
น้ำหมักจุลินทรีย์ไงลูก
ไข่ต่อไป
เดี๋ยวพอแล้ว เอาแค่3ฟองก่อนนะ
3 ฟองต่อ1ขวดเหรอ
ไม่ เดี๋ยวจะทำให้ดู ดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆ
หนูคนนะ
อ่ะหนูตีไข่ลูก ตีไข่ให้ละเอียด
ตีไข่เหมือนทำไข่เจียวนั่นน่ะ
ตีทำเป็นไข่เจียวเลย อ่ะ ตีตีตี
นั่งตีนะ
ไหน เขาให้ตีอย่างนั้นเหรอ เขาเรียกว่าคนคนคนนั้นน่ะ
ตีตีตีงั้นแหละคนคนคนงั้นแหละลูก
เอออย่างนั้นแหละ
อ๋อเดี๋ยว
ใส่น้ำปลาลงไปเลย
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง
ไข่เจียวมีเปลือกไข่
สีมันออกเป็นสี
จะเป็นไข่ไก่ก็จะเป็นสีประมาณนี้
เหลืองอ่อน
แม่ของคนหน่อย
เดี๋ยวแม่จะใส่น้ำปลาอ่ะถือช้อนไว้
ไข่เป็ดก็จะเป็นสีส้ม
ใส่เหรอ
ชึบชึบ
เทลงอันนี้1ช้อนเทลงลูก
เค็มไหมน่ะ
2ช้อน
แม่ไปรู้วิธี
เหม็นน้ำปลาเลย
ทำมันนี้มาจากไหน
3ช้อน
แม่ไปรู้วิธีทำมาจากไหนอะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นรูปปรับสูตรเอา ดูจากของคนอื่นมาแล้วก็เราก็มาปรับสูตรของเราเอา ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะใช้นี่ก็พออ่ะใส่ลงไป1ช้อน
เกลือ
ไม่ใช่ลูกผงชูรส ยี่ห้ออะไรก็ได้
มันไม่เหมือนเกลือ
คนให้ละอายให้ละลายหมดเลยเข้ากันให้หมดเป็นเนื้อเดียวกันอย่าคนแรงเดี๋ยวกระเด็นออก
อุ้ย
เบาๆเบาๆลูก
ยังเหลือสีขาวอยู่ยังเหลือสีขาว
เราต้องคนให้มันละลายเลย
โอ้ยเฮีย หนูก็ทำเบาๆอยู่ แต่มันเฮีย
โอเคได้แล้ว
ไหนดูซิธนา
จิ๊บจิ๊บเสร็จแล้ว
หรือแม่ทำเองถอย
สีส้ม
ถอยแม่ทำเอง
มันเหมือนสีส้มอะ
มันยังไม่เสร็จนะลูก
แม่เนี่ยมันมืด
มันไม่โฟกัสอ่ะ
กินไข่ไก่
มือออกจากหน้ากล้อง
กินน้ำปลาชิบถึงเลย ไอ้ที่ดูโทรศัพท์หรือมันเล่นเกม
ยังไม่ละลายต้องคนให้ละลาย
ว่ามันทำอะไร
วันนี้อากาศดีจังเลยเนี่ยยังไม่มีแดดเลยตอนนี้
2 นาทีแล้วนะแม่
อากาศดียังไงหนาว
นี่เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ
ใช้ไข่อะไรก็ได้
ไข่3ฟองน้ำปลา3
แม่ใช้ไข่นกกระทาได้ไหมอ่ะ
ผงชูรส 3ผงชูรส2ช้อน
มันจะไม่พอนะไข่นกกระทาต้องใช้เยอะ
โอเคไข่นกกระทาคงไม่เหมาะสม
ไข่นกกระทามันไม่มีแบบไข่ไก่ แล้วไข่ยีราฟใช่ไหม
โอเคได้แล้วทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปกัน
เทใส่น้ำ
ขั้นตอนต่อไป ตักประมาณนี้ อันนี้ขวดประมาณลิตรกว่าเนาะ ตักประมาณ1ช้อนใส่ลงไปให้ได้เปลือกไข่ด้วย
ใส่ลงไปทำไมอ่ะ อุตส่าห์กรอกน้ำ
อันนี้แดดน้ำนี้เราตั้งตากแดดได้กี่วันแล้วลูก
3
4 วันละ วัน เนาะ
3หมดแล้ว
ไม่ถึงหรอก
อันนี้เราก็กะกะเอาเราไม่ได้เป๊ะๆมากเอ้านี่ใส่ไปแล้ว ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้กะกะเอา
แม่น้ำมันไม่เหมือนสีเดิมเลยอ่ะ
ที่จริงเปลือกไข่ก็ให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่เขาบอกว่าถ้าใส่แล้วจะสีสวยเนี่ยมันจะเป็นสีเข้มๆ
แล้วแม่จะใส่ทำไม
แม่ มันมีอะไรขาวๆไม่รู้ติดกล้อง เนี่ยฮาราวิ่งมาดูดิ เนี่ย เห็นไหม
จะพูดอะไรปิดคลิปก่อนไม่ใช่อยากพูดก็พูดนะลูก ดูด้วยเวลาเราทำอะไรอยู่
กลิ่นไข่หอมมาก โอเค
อยากกิน
ไม่ได้อยากกินไม่อยากกินเปลือกไข่
เปิดยัง
เปิดแล้ว
แม่มีไข่เหลือไหมอยากกินไข่ ไก่ แม่ไก่เอาไข่
เดี๋ยวคลิปไว้ก็จะหาว่าเรานอกใจ9 ขวด 9 ขวด แม่ ผ่านไป 3 วัน ใช่ แต่ว่านอนไหม เล่นรอบๆก่อน อุ้ยคู่กันพอดีเลย
นี่ หน้าตาตอน ดี ตากแดดไว้กี่วัน ตากไว้ วันก็ตก แม่มันก็ก่อน เมื่อวานก็ตก หนูว่า แม่หนูว่าตอนจอมปลวกมันจะมาเทเล่น หมักปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักปุ๋ย
นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรา ตอนนี้แดดมันยังไม่ออก
ใช่ใช่
เห็นไหม
แม่จ๋า
ครับ
แม่จ๋าขอถามอะไรอย่างหนึ่งหน่อยทำไมเราต้องเอามุ้งมากางให้มัน
ครับ โอ้เพราะว่ามันมีแมงมากินผักยายก็เลยต้องกางมุ้งให้มันหน่อย
อ๋อตรงนู้นมีมุ้งมาแปะ
อันนั้นมาบังแดดเพราะว่ากลางวันแสงแดดมันจ้ามันทำให้ต้นกล้าต้นเล็กๆตาย เราก็มาดูกัน อันนี้ทำอะไรครับ
ใบไม้แห้ง
อันนี้เราทำ ดินใบไม้ใช่ไหมแต่ว่า
เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย
มันยังไม่นี่แบบวันนี้เราต้อง
นี่ไงแม่ เนี่ยอันเนี้ย
เอาออกเลยครับ
ที่ใส่ไหมแบด
อันนี้วันนี้เราต้องรดน้ำแล้วก็กลับกองใหม่เพราะว่ามันครบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับกองหนึ่งครั้งเนี่ย
ไม่ชัดนิดนึง
ชัดไหมคะ
มันไม่ค่อยชัดนิดนึงอ่ะ
ก็มันอยู่แดดแล้ว
มันไม่อยู่แดดมันก็ไม่ชัด
นี่พาทัวร์ตรงนี้ก่อน
ชัดแล้วอยู่นิ่งๆอ่ะ
นี
โอ้ต้องนิ่งๆอะไร
่ จะเป็นแบบนี้
ต้องเราไปดู
ต้นมมีรังมดด้วย
อันนี้ก็จะเป็น อะไรมาทางนี้
ไปเร็วไปเร็ว
แม่เจอรังมดอ่ะ ขยะก็จะเยอะหน่อยเพราะเขาไม่ได้ทำความสะอาด
อันนี้พาทำอะไร อันนี้เราเตรียมทำอะไรคะลูก
เอาไว้
โอ้ยหลุมเยอะ
หมักปุ๋ย
อันนี้ทำอะไร
เอาไว้ใส่ต้นไม้เหรอ
อันนี้ก็เตรียม
เอาไว้หมักปุ๋ย
ทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ทำดินใบไม้ทำดินเอามาทำปุ๋ยหมักก็ได้ทำดินใบไม้ก็ได้เดี๋ยวเอาขี้วัวมาใส่
ดู แม่ ดู แม่ดูนี่
อันนี้ขยะหมาคาบมาโอ้ยมา
แม่
ขยะคาบมา
พักคลิปก่อนนะ